บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอคุณนะคุณใด สองตายายทำอะไรนะ FC นะ
สวัสดีค่ะสิ
หรือว่าสบายดีทุกๆท่าน FC
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดี โอ้
หมกกระปูนะคะ
หมกปูยายผมหน้าตาบึ้งๆ จังเลย
กำลัง กะหาหิวข้าว
นี่ข้าวเหรอ นะฮะ นี่
หิวข้าวก็เลยติดอ่าง
ใส่กระปูเลย
มา มา แม่
วันนี้จะมาหมกกระปู ไอ้นี่หมกกระปูนะครับผม โอ้ ครับ อีกทีดู เดี๋ยว กระปูมี ครับ นี่ตัวแม่ เบิ่งได้ตัวแม่ครับนี่ ตัวแม่มันจะมีฝาปิดตรงนี้นะครับผมนี่ ฝาปิด ตัวผู้สิไม่มีฝาปิดนะครับ นี่ตัวผู้นี่ นี่ครับผม ตัวผู้นะครับ นะ นี่ ตอนนี้กำลังตำเครื่องเทศนะครับผม ตำก็มี
ตำเครื่องปรุง
เครื่องปรุง ยัดใส่ท้องกระปูนะครับ FC ก็จะมีพริก มีผักแป้น นี่ทุกอย่างครับ มีใบยานางเนาะ ใส่น้ำ
ยานาง อีตู้
อีตู้อะ สะแยะ สะแยง
เออ
เป็น
ผักแป้น
ผักแป้น
ผักแป้น ไม่ใช่ผักแป้นบ่
ผักแป้นก็กุ้ยช่ายอะ
ไม่ใช่ กุ้ยช่ายต่างหาก
กุ้ยช่าย
เดี๋ยวไปดูต้นมันก่อน
กุ้ยช่าย
เดี๋ยวดูต้นผักแป้นนะ ที่ขาดไม่ได้เนาะ สำคัญเนาะ นี่คือต้นมัน FC นะ ต้นมันนะครับผม นี่ นี่ต้นผักแป้น FC นะนี่ บ้านผมเรียกผักแป้น FC นะ ผักแป้น นี่ เปๆ ผักแป้นนะครับ FC เนี่ยต้องตำอันนี้ใส่ ก่อนที่ยัดเข้าไปในท้องปูนะ FC นะ นี่เรียกผักแป้นนะครับผม ตะไคร้น้ำบ่ นี่ครับผม มีผักแป้น มียานาง มีพริก มีข้าวเข้าไป ตะไคร้นะครับ ตำให้มันแหลกแล้ว FC นะ
ตำให้มันแหลกแล้วยัดใส่ท้องมัน
ครับ แล้วก็เบะท้องกระปูนะครับ ยัดเครื่องเทศนี่เข้าไปแล้วก็นึ่ง FC นะ
แล้วเอาลงด้วยตาให้
สองตายายนี่ มื้อนี้เป็นห่อข้าวสากนะ FC มื้อนี้นะครับผม
อะไรก็ห่อข้าวสาก
มื้อก็เป็นบุญข้าวสากให้กับ
ขนมเทียนเอ็ดเรียบร้อยแล้ว
ห่อข้าวสากเราไปส่งวัดเนาะ ส่งเรียบร้อยมั้ง ยังบ่ บ่าย 3 เนาะ
ยังส่งให้ ส่งอะไรกี่คน
ส่งมื้อบ่ ส่งเข้าวัดเลย
นี่นะ แรงแรง
ช่วงบ่าย 4 โมง 5 โมงเนาะ
มื้อก็ปิดมื้ออื่น
มื้อก็ไปจะหันพระ
ไปญาติกันมื้ออื่น
นะครับผม มาตำเข้าไป FC นะ ตำแล้วปรุงรสแล้วบ่ ปรุงเนาะ ปรุงรสเลย นี่เป็นหมกกระปูครับ หมกกระปู
โอ้ กำลังตำกำกักแล้ว
กระปูเครือเรียง
อ่ะ ดูกันบ่ อันเนาะในป่องละ
นะครับผม ก็มีส่วนผสมคือว่าครับ มีพริก มีพริก มี
เครื่องปรุง
เครื่องปรุง มีผักแป้น มีตะไคร้ มีข้าวปลาย มี ผสมกันหลายๆอย่าง FC นะ หลายๆอย่าง ตำ
ผักรวมมิตร
ตำเป็นเครื่องเทศแล้วก็ยัดใส่ท้องปูปรุงรสให้เรียบร้อยนะ FC นะ แล้วก็ผ่ากะปูนี่ครับผม เดี๋ยวค่อยผ่าเบิ่งตอนผ่านะ FC นะ นี่เป็นอาหารอีสาน FC อาหารอีสาน อาหารบ้านนอกบ้านนอกนะครับผม
บ้านนอก
ซึ่งหากินยากนะครับ
อาหารแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
ใช่ แต่ละที่แต่ละหม่องก็มีอาหารที่แตกต่างกันไปนะครับผม อาหารพื้นบ้านนะครับ นี่หมกกะปูครับ หมกกะปูนะครับผม ผมเชื่อว่าหลายท่านก็มักนะครับ คนที่อยู่แถวบ้านนอกบ้านนาเขาก็ใฝ่ฝันจะกินแนวนี้นะครับผม หมกกะปู
ไปกรุงเทพฯ มาขนาดแล้ว คนที่อยู่บ้านนอกเขา
แม่นครับ
ก็โอ้ยากเด้ ว่า
ซึ่งกะปูแถวบ้านนอกซุมื้อมันก็บ่คือแต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนมันสิบ่มีพยาธินะครับผม ซุมื้อนี้มันสิมีแบบ
พยาธิ
พยาธิ กินดิบนี่คือบ่เหมาะมากๆครับ อันตรายมากๆนะครับผม แต่กินสุกก็คือโอเคอยู่นะครับผม FC นะ
กะปู
มา
ภาษาอะไร กะปู ปูใส่มะขามน้อย
นี่กะปู กะปูก็มี
ปูใส่มะขาม
นี่ปูนา ปูนาแถวบ้านผมนะ เป็นแบบนี้นะ FC นะ ปูนา
ไม่ใช่ปูแดงนะ
มันจะมีละปูหลายพันธุ์แล้วเนี่ยเนาะ มีปูแดก
ปูแดก ปูกับไฟ
ปูแดก ปูกับไฟ ปูเอ็มดำอะไรนะมัน
ดำดำอยู่หัวใจ
เออ นะครับผม
ปูแดก
ปูแดกนะครับผม
ไม่สุภาพ
เออ
ปูแดก
ก็แล้ว
ซึ่งไว้ก่อน
ถ้ามันมีชื่อของมัน
คุณยายก็เตรียมซึ้งอุ่นน้ำไปนึ่งครับ นึ่งใส่ซึ้งนึ่งนะครับ FC นะ
ใส่กระบะนึ่ง
ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการตำเครื่องเทศยัดใส่ท้องกะปูนะครับผม แต่ถ้าเฮาบ่ใส่ในรองมันสิบ่มีน้ำแห้งบ่แซ่บ ต้องมีในรองเนาะ รอง รองก่อนเฮาสินึ่งก็หาใส่ถ้วยใส่หยังไว้นะครับ มันสิมีน้ำ
กระบะ น้ำ
ถ้าบ่ฮองมันสิแห้งมันบ่แซ่บ
น้ำนัวมันจัง
แม่นๆนะครับ ต้องมีน้ำนัวนำนะครับผม
น้ำนัวมันเหี่ย
เอาตำเข้าไป FC นะ
บางท่าน ต้องเอาบาง
ๆ บางท่านอาจสิบ่ฮู้ว่าปูตัวแม่กับปูตัวผู้ก็มีข้อสังเกตอยู่สองอย่างนะ FC นะ
มันมีตัวผู้ตัวนั้น
ตัวผู้ว่าเบิ่ง
เลือกเอาแล้ว
เลือกใหญ่มาแต่เช้า
เอาเบิ่งตัวแม่ก่อนครับ ตัวแม่นี่ มันสิมีฝาปิดตรงท้องนะพี่ ฝาปิดนะครับนี่ ฝาปิด มันสิมีฝาปิด ตัวผู้มันสิบ่มีฝาปิดนะครับผม
มีนะ มีหมเล็กหมน้อย
มันมีฝาปิดน้อยครับ ตัวผู้เบิ่งหามีบ่ มีตัวแม่พี่นะ นี่ครับตัวผู้นี่ มันสิบ่มีฝาปิดนี่เห็นบ่นี่ ฝาปิดน้อยๆหน่อย
น้อย
แล้วก็เบิ่งที่ก้ามปูนะครับผม
ตัวแม่กับตัวผู้
อ๋อ ตัวแม่นี่ก้ามปูสิน้อยนะครับผม ตัวผู้นี่ก้ามปูด้านหนึ่งสิใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับผม มีสองอย่างที่สังเกตง่ายๆนะครับผม FC อันนี้ก้ามปูตัวผู้หายแล้ว
เขาห้ามสาธิต
นี่ครับผม นี่นะครับ หมกกะปูนะ FC นะ ก็
บัวสตาร์ทอ่า ปลาปรุงรสเลย
ปรุงได้เลย
โอ้ได้ทำไม
ไม่จำเป็นต้องซื้อเคียง ซื้อนี่ก็ได้ ซอยหอมนี่
ครับ
อัจฉริยะ
นี่นะครับผม
ใหญ่คือกัน
อันนี้ก็เป็นวิชามาร วิชามาร
พ่อแม่
นะครับ เดี๋ยวทาตอน
เคียง
ตอนก็ติมาปรุงรสนี่ ปรุงรส
พอ พอ
นะครับ ใส่โอมามิ โอมามิไปแล้วนะครับ เอฟซีนะ ตำเข้าไป
พออะไรดี
ปลาร้านะ เอฟซีนะ ปลาร้านะครับผม
ในปลาร้าพื้นบ้านให้
ปลาร้าพื้นบ้านทำเองนะครับ เอฟซี เข้าไปนะครับ นี่ จวกเข้าไป ก็ต้องปริมาณบ่เค็มมันเสียหาย เอฟซีนะ ไปนะครับ จึงอยู่ที่ประสบการณ์นะครับผม ปรุง แล้วก็ปลาร้าขวดจะน้อยนะครับผม เอฟซี นะครับ เอาไป
ไม่บุญ
บุญล้ำเข้าไป กดโฆษณาเลย เอาดีหน่อยนึงนะครับ เอฟซีนะ ความกลมกล่อมของ
ใส่นี่แล้วเนาะ
ใส่เลย เอาเลยนะครับ ตำเข้าไป
พอ พอ
นะครับ ตำเข้าไป
ซื้อปลาร้าเยอะแล้ว
สุดยอดเลย
ซื้อปลาร้าเยอะ
หอมแล้ว หอมแล้วเนี่ย
หอมมาก
ครับผม ผมเชื่อว่าหลายท่านที่
โอ้
สี
ชิมดูก่อนนะไก่
เดี๋ยวเอามือแตะมันก่อนนะครับผม แตะมันก่อนนะครับ
ตุ่มนาจุดขึ้น
อันนี้คือหมกกะปูครับ หมกกะปู
หมกกะปู
หมกปูนารสเด็ดนะ เอฟซีนะ นะครับผม
เอาแม่จิ้ม แม่ถนัดจิ้มสักทีนะ
จิ้มอัน
จิ้มคือซิม
คืออร่อย
ดู ดู ดู
ซิมก็ซิม ซิม ซิมก็จิ้ม
อันนี้นะ
บ่
พอแล้ว โอ้ เหมาะเจาะเนี่ย
พอ พอ พอ
โอเค เห็นแล้วนะครับผม
โอเค
ขั้นตอนต่อไปสำคัญมาก
เออ นั่นน่ะพี่ อีตัวนี้
เบะกะปู เบะกะปู เบะกลางกะปูนะครับผม ปั๊บ
แรป
นะครับ อย่าให้มันออกจากกันนะพี่นะ ให้มันอ้า พอนะครับผม
ลูกสาธิตใหญ่ สาธิตโตนะ
นะครับผม มา เอา
เอาบ่วงน้อย เอาบ่วงน้อย
เอามือเลย
เอามือเลย
นี่แหละนะครับผม
นี่แหละ เรื่องมากเรื่องมาย นี่
โทษพี่น้องเอ้ย บัดนี้ซอยจุโก้นะครับผม เครื่องเทศนะครับผม
นี่ยัด แล้วก็บีบเข้า นี่
แล้วก็วางทั้งถ้วยนะ ที่ถาดเนี่ย โอ้โห พี่น้องเบิ่ง เครื่องเทศจนเสร็จ สูดออกข้างนอกนะครับ เอฟซีนะ เบิ่ง
โอ้ ในเอ็มมาเนี่ย โอ้
โอ้ โทษพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
จัง
เบิ่งมา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเฮาก็ใส่ซึ่งเป็นนึ่งนะครับผม ง่ายๆเลยครับ นี่เบิ่ง
ยายเฮ็ดก่อน
มา มา เปิดเบะไป
แป๊บ
พี่น้องเบิ่งนะ มันบ่ มันบ่
มัน
มันคือสีเหลืองๆ มันปูสีเหลืองนะ ทีนะ นั่นมันหลายครับพี่น้อง พอโทษ
มัน
มีตัวแม่พี่น้องเอ้ย
แซ่บ
อร่อยดี อร่อยดอย โทษพี่น้อง บุตรสูตรจุโก้นะครับ เครื่องเทศนะครับผม
สุไมรีดอย
โทษพี่น้อง โอ้ นี่ตัว นี่ตัวแม่นะครับ ตัวแม่
เบ็ด ต้องเบ็ดเนี่ย เดี๋ยวมันงับ
นะครับผม มันจะกัดให้บิดออกก่อนครับ
หมดยอดเลยจ้ะ
ยอดคือแซ่บนะครับ ยอดคือแซ่บ
ยอดคือแซ่บ
อ๋อ โตพี่น้อง ปลาโต เหลืองๆบ่
เหลือง
เบิ่งมันเหลืองเออพี่น้องเบิ่งนะ
เดี๋ยวยายสาธิตตอนนึงเดี๋ยวยายบีเด้อ เธอใส่วันนี้เด้อ
เบิ่งมือยายก็เป็นตาบ่แซ่บครับผม
ว้า
เบิ่งมือเหี่ยว
อย่า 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 เลี้ยงเธอมาแต่เกิดนะ เลี้ยงมาตั้งแต่ผมจะออกนะ
นะครับผม เบะเข้าไป เบะเข้าไป เออ
ไม่เย็ดนะ
เอา อุ้ย ครับผม
เย็บ
สร้างคนเลยนี่
ลุม ลุมเลย ลุมเลย
เดี๋ยวนะ
นะครับผม
โอ้ มันก็บ่ได้จะคือเลย
โอ้ นะ โอเคนะครับผม เอฟซีนะ
จ้า
เดี๋ยวเราก็ไปนึ่งน้อยเนาะ ไปนึ่ง จ้า ครับผม นึ่งสุกก็กินเลย
เดี๋ยวสาธิตก่อน ต่อไปตอนกิน
จะไปวัดพรุ่งนี้
อันนี้ก็จะไปวัดพรุ่งนี้นะครับผม ก็ขอบคุณการรับชมนะครับผม การวิธีการเฮ็ดหมกกระปูนะครับผมครับ รอครับ สวัสดีครับ